ฟาดเอาเสาไอ้สายไฟ ไฟฟาดเสียเลย
เบาๆเอง ปลาช่อนนะครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองข้างทางนะครับคลองส่งน้ำ ตีไปตีมานะครับใช้สายแก้คันจิ๋วนะครับโอ้โหติดตะขอเดียว นะครับ ปลาช่อนครับ ก็สภาพตรงนี้นะครับเป็นคลองข้างทางนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าผมจะ ไล่ตีไปเรื่อยๆนะครับจาก ระยะใกล้ๆนะครับคือไล่ตีไปเรื่อยๆระยะใกล้ๆแล้วก็ ตีถัดมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนมาถึงริมริมซ้ายริมซ้ายสุดนะครับ ปลามันอยู่ช่วงนั้นพอดีครับแล้วก็ ลากมาเนี่ยมันกัดอยู่ใต้ ใต้สวะครับตุ๊บเบาๆนะครับแล้วก็โดนตะขอเดียวนะครับ อ่าโอเคครับ การลากหมายนี้นะครับก็คืออ่าตีตีจาก ตรงไหนก็ได้ครับให้เราเริ่มเริ่มตีใกล้ๆก่อนแล้วก็ค่อยๆไกลไปเรื่อยแล้วก็อ่า ย้ายไปเรื่อยๆเรื่อยๆเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าปลามันจะอยู่ช่วงไหนนะครับอันนี้คือการตีสุ่มนะครับตีสุ่มดูว่าอ่าตรงไหนมันจะมีตัวนะครับแล้วก็มีอยู่ชายนี่ครับชายตลิ่งข้างๆโอเคครับสายแก้คันจิ๋วครับผม สุดยอดมากครับสภาพหมายนี้ก็ใช้งานได้นะครับ